แนวแนว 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 แนวแนววันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Tower Heroes นะครับผมเป็นเกมแนวประเภทTower Defense นะครับผม Tower Defense เป็นเกมประเภทที่เราจะต้องป้องกันฐานจากศัตรู ซึ่งก็แค่นั้นแหละอ้อลืมบอกไป เราจะต้องเลือกใช้ตัวละครที่มีอย่างจำกัดในการป้องกันฐานจากศัตรูนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ในช่องสล็อตผมมันมี 2 ตัวนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ใช่ผมมีการฝึกเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็นะฝึกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่วันนี้ที่ผมเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับผมเพราะว่ามันมีอีเวนต์เกม Doors นั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะมีผีมีอุ๊นี่ช่วยฉันปกป้องลานเจฟจากพวก monster พวกนี้ทีฉันจะให้รางวัลนายเลยนะ โอเค มีฟิกเกอร์ มีซีกมีสควิช มีเอลกอบิโน นี่เราหลงทางมาสักพักนึงแล้วนะ แต่ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะมาถูกทางแล้วล่ะเออพวกนายได้ยินอะไรกันหรือ มันเหมือนกับว่ามันมาจากข้างหน้านี้เอง มันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างอยู่หลังประตูนั้นก็ได้ ฉันคิดว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะมาน่ะ
Magic.
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรกันน่ะ พวกมันไล่ตามไอ้กอบบิน โอ้โห กอบบินเดี๋ยวกอบบิน กอบบินปากฉีกเหรอ มันไม่สำคัญหรอก เราจะต้องไปช่วยไอ้เจ้าตัวนั้นกัน ดูเหมือนว่าพวกเราจะช่วยเขาได้นะ โอ้ขอบคุณมาก ฉันชื่อว่าเอลกอบิโน โอเคหรือเปล่าเอลกอบิโน ต้องการความช่วยเหลือไหมเหมือนกับว่าประตูของเจฟ safe house เนี่ยก็คือเป็นบ้านของเจฟนะครับผม มันถูกมันพังอะไรเอาง่ายๆ พวกคุณคิดว่าพวกคุณจะสามารถปกป้องไอ้พวกปีศาจพวกนี้ได้หรือเปล่า เพื่อนฉันบ๊อบจะช่วยซ่อมประตู ฉันจะช่วย fight กับพวกศัตรูจนกว่า จะสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วแหละ มันฟังดูดีนะสำหรับพวกเรา เราต้องหาทางออกจากที่นี่เนี่ยมันเป็นผู้หญิงนี่วะฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ ไม่สิมันเป็นวี พวกเราต้องหาทางออกจากที่นี่ อุ้ยปีศาจมาอีกแล้ว
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เดี๋ยวเราลองวางตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ย เองทำอะไรได้บ้าง เอง ช่วยตีหน่อย มี25 wave กันเหรอมันเป็น bug อะ bug อะไร
เป็นโรคอะไรวะกูถามจริง
อ๋อแมลงอ๋อทิโมธีนี่หว่าเดี๋ยววางเอลกอบบินไปนิดนึง ไม่มั่นใจว่าเอลกอบบิโนอ๋อมันวางไม้ได้วางเศษไม้อ๋อลืมบอกไปนะครับผม ในเกมนี้เราสามารถอัปเกรดตัวละครให้มันสามารถแข็งแกร่งมากกว่าเดิมได้นะครับผม นี่ตัวอะไรอ่ะ ไอ้กอบิโนวางไม้ไอ้ตัวนี้มันยิงไกลไอ้ตัวหนูเนี่ยนะแล้วก็ตัวเชฟมันสามารถตีได้ แล้วตัวนี่ล่ะตัวที่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เอ้ยมึงตัวอะไรเนี่ยนี่ผมว่าโอ้อันนี้มันเป็นยิงเป็นเลเซอร์นะตัวนักวิทยาศาสตร์เมื่อกี้ผมว่าน่าจะเป็นแบบ เหมือนเขาเรียกว่าลูกตาของซีกว่ะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมเอามา4ตัวดูซิว่าแต่ละตัวมันจะทำงานเป็นไงบ้าง อันนี้ยิงเลเซอร์ตัว นักวิทยาศาสตร์นะ ตัวหนูก็ยิงกันแต่ว่าเป็น splash damage ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแบบ damage แบบที่มันเป็นคลื่นนะครับผมเป็นพวกน้ำอะไรเงี้ยไม่ก็น้ำอัดลม ส่วนแอลกอบิโนวางเป็นเหมือนว่าเป็นกับดักไม้นะครับผมวางเป็นแบบนี้ใครเหยียบก็ ส่วนในตัวนี้มันก็จะคอยตีนะครับผมเฮ้ย dupe เดี๋ยวโอ้โห dupe น่ากลัวขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยลองฝึกเล่นมาเลยนะครับ wave สุดท้ายจะเป็น wave ที่น่ากลัวที่สุด พอบอสมันจะออกมา อุ๊แจ็ค ปีศาจอยู่ใน ตู้เสื้อผ้าเมื่อกี้ เจฟบอกอย่างนั้นไม่ใช่เจฟบอกเอลกอบิโนบอกงั้นแล้วแบบแจ็คโอ้โหตอนแรกเขานึกว่าไฮนะครับผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นโหมดที่ยากที่สุดนะ เพราะว่าแบบ รู้สึกว่าพวกเหรียญอะไรเงี้ยมันได้มาแบบ ได้เหรียญมาแบบอย่างเยอะ แต่ว่ารู้สึกว่า wave มันดูน้อยนะครับผมอู้แล้วมันก็ยิ่งน่าขนลุกมากขึ้น คืออะไรอ่ะโอ้มีมือเหรอ The Hand เหรอผมว่าไอ้พวกตัวที่มันยิงระยะไกลนี่มันต้องวางแบบไกลๆหน่อย เพราะมันยิงระยะไกลได้ส่วนไอ้พวกเชฟเนี่ยเชฟมันตีระยะใกล้ไงมันเลยต้องวางอู้อายเมื่อกี้เนี้ย นี่มีนักวิทยาศาสตร์ตัวนี้2ตัว ยิงเป็นเลเซอร์ออกไปแล้วก็มีเชฟตัวนี้ตีระยะใกล้ เอลกอบิโนนี่ ขอลื้อแป๊บนึงนะครับ มีการผิดแผนเล็กน้อย ประมาณแบบนี้อ่ะ จะวางเชฟไว้ข้างๆแบบนี้ ระวังเข้าไว้ Guiding Light ใช่ไหม อุ้ยอันนี้ซีของจริงเมื่อกี้นี้ อันเมื่อกี้คือซีของจริง ผมว่าต้องอัปเกรดตัวละครให้มันนี่ละเลเวลสูงๆละ เนี่ยมีซีมีเอ้ยสมาย เมื่อกี้สมายใช่ปะแต่ว่าในเกมมันชื่อว่า Windows อะ วางเอลกอบิโนไว้สักนิดตรงนี้อ่ะ ให้มันพอทำให้มันพอมีบทบาทบ้าง นี่คือโอ้มันเป็นแบบนี้ได้ เฮ้ย เดี๋ยวมันปล่อย snare แล้วเมื่อกี้รัดด้วยเห็นรัดด้วยเมื่อกี้นะ รู้สึกว่ารัดมันไวนะครับผมแต่ว่าเลือดอาจจะไม่เยอะ มันแป๊บๆก็ตายปุ๊บอ่ะอัปเกรดนี่เชฟขั้นสูงสุด The Hand แม่งหมุนเป็นเบเบด เหลืออีก6 wave ต้องรีบอัปเกรดตัวละครครับผม พอถ้าเจอบอสเมื่อไหร่อาจจะมี smoking ตุ๋ย หุ้ยดีเลยโอ้โหเกือบ ควรจะวางแบบบริเวณเอ้ย shadow เหรอเห็นแวบๆนะ shadow อ่ะ ควรจะวางบริเวณแบบนี้อ่ะ โอ้โหลิฟ เดี๋ยวเริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดแล้วผมว่าเริ่มหลุดละ อันนี้เป็นพืช green herb นะครับผมพืชแบบที่มันสามารถแบบทำให้เราฮิวได้ตลอดในเกม Doors เฮา ไอเจ้าเฮาบักเฮา บักเฮาก็มา ผมลองท้ายเล่นๆนะผมว่าบอสตัวสุดท้ายในเกมเนี้ยน่าจะเป็น Figure เว้ยเพราะว่าตอนเนี้ยผมยังไม่เจอ Figure เลยเป็นผีแบบลูกกระจอกอะไรเงี้ยแสดงว่า Figure อาจจะเป็นบอส เอลกอบิโนมันวางได้แค่2ตัวนะครับผม เพราะว่าผมวางเอลกอบิโนมากกว่านั้นไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะ เอ้ยฉันก็ไม่มั่นใจนะเพื่อน เหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นไอ้ก้อนเนื้อเดินได้นะที่ได้ยินทุกอย่าง โอ้นี่ไงกูว่าแล้ว Figure เป็นบอสตัวสุดท้าย โอ้โห 30,000 โอเคต้องอัปเกรด โอ้โหพอมันเต็มแล้วแบบมันอัพแบบใช่ snare ไหมเนี่ย เป็นเนื้อโอ้โหเนื้อ หลายคนชอบอ่ะดิเนื้อ อุ้ยเดี๋ยวหลุด ผมไม่จะดูเลือด Figure อะ แต่ว่าหลุดไปละ ต้อง นี่ ต้องมีเทคนิคพิเศษ เอาตัวนักวิทยาศาสตร์มาเพิ่มเพราะมันโจมตีระยะไกลได้ โอ้เงินไม่พอต้องเอาตัวด้านหลังออก ขายหมด อู Figure ใกล้ตายแล้วถึงเวลาที่ฉันจะต้องใช้ item ที่เจฟให้ฉันมา อะไรอ่ะ ไม่ขายหมด เฮ้ยแกตายแกตายแกตาย ได้เวลาใช้ของที่เจ็บให้ฉันมา หมายกันเขียนมาเยโดโอ้โหตึง ตึงแล้วก็หลุด ออกไปจากที่นี่ดีวะ ก่อนที่มันจะขยับได้อีกรอบนึง ไปวิ่ง ปิด เดี๋ยวเราไม่ไข ไม่คิด วัดนี่คือจบแล้วเหรอ อยู่ๆแบบ แม่งไม่คิดที่จะแบบไขประตูอะไรเลย อยู่ๆแบบ เปิดได้ยังไงใช้แบบเวทมนต์พวกเองมีพ่อเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอเนี่ย